เลเซอร์มิจิครั้งแรกเจ็บจริงไหมอ้าวย้อนกลับมาที่ประวัติของอีฉันเลยค่ะแพทย์หญิงอัญชลีนะคะ ครั้งแรกที่หมอเลเซอร์นะ คือต้องบอกว่าปกติแล้วอะหมอไม่กล้าเลเซอร์บริเวณนั้นเลยนะเพราะหมอกลัวเจ็บ แต่ด้วยความที่เครื่องหมอเนี่ยหมอซื้อตัวเครื่อง Mmyediostar มา ซึ่งเป็นเครื่องกำจัดขนที่แบบละมุนละม่อมที่สุดแล้วก็ผ่าน US FDA เนาะฉะนั้นนะคะการเลเซอร์มิจิของหมอในครั้งแรกนะถามว่าเจ็บไหมหมอไม่ได้ทายาชาใดๆเลยนะหมอรู้สึกนิดนึง แต่ด้วยความเป็นคนกลัวเจ็บมากๆของหมออะทนได้นะ โดยที่ไม่ทายาชาถ้าให้คะแนนนะ0ถึง10นะ4ถึง5อ่ะหมอว่าประมาณนั้นครั้งแรกนะคะ รู้สึกได้เลยว่าขนน้องเนี่ยคือหลุดไปประมาณสัก 60%แล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งเนาะเราก็กลับมาทำครั้งที่2ครั้งที่2เนี่ยจะบอกว่าความเจ็บอ่ะคือลดลงไปแบบ 70%เลยถ้าเรามีขนที่มันแข็งนะ มันก็จะเจ็บเยอะหน่อย ถ้าขนมันเริ่มอ่อนก็จะเจ็บน้อยลงและในการกำจัดขนนะคะ ตัวแสงของเลเซอร์เนี่ยค่ะ มันจะเข้าไปจับในช่วงของ anaphase ก็คือช่วงที่มัน active ที่ขนมันจะโตละกัน และในช่วงระยะเวลาหนึ่งอะค่ะขนเรามันไม่ได้มี anaphase แบบ 100%ไงขนในแต่ละเส้นน่ะมันขึ้นไม่พร้อมกันนั้นช่วง anaphase ที่เลเซอร์มีผลกับช่วงเนี้ยที่ทำให้ขนหลุดได้ถาวรนะคะ มันก็เลยไม่ได้100%ในหนึ่งครั้งอะค่ะจะเจอช่วง anaphase ประมาณสัก 50%นั้นการกำจัดขนน้องสาวหรือแม้กระทั่งขนในตำแหน่งอื่นๆนะคะ เราก็เลยต้องมาทำซ้ำหลายรอบเพื่อให้เกิดการกำจัดขนได้แบบถาวร พอช่วง anaphase ของขนแต่ละเส้นเนี่ยมันไม่เท่ากันนั้นถ้าจะให้เห็นผลแบบถาวรเลยอย่างน้อยๆนะคะควรมาทำประมาณ 3-5 ครั้ง จะเห็นผลแบบขนลดลงและบางลงเรื่อยๆค่ะ ยังไงนะคะ อย่าลืมมาทดลองตัวโปรแกรมเลเซอร์มิจิที่ Anjali Clinic ได้เลยทั้ง 4 สาขาค่ะ